สบายดีมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปันหลอดปันหลอดสีท่อสีท่อผ้าขาวภาษาเล่าขเขาก็ว่าตำเพ่ขาวเนาะภาษาอีจานภาษาไทยเขาก็จะเอื่นว่าท่อผ้าขาวท่อผ้าอันนี้แม่หอยได้นีมแม่หอยอายุเจ็ดสิบป,ป้ายอะไรนด้น และยังปันหลอดกลางคืนเชยเราเห็นเราเห็นเราดูได้ไีมครับเรอายุเราก็เจ็ดสิบบาปบายแล้วแหละแต่ว่าเรายังแข็งแรงอยู่เรายังดุเห็นอันนี้แพ้ข้าวซื้อๆเนตามไหวขาข้า ตรงที่เราก่ะตมสินมีผลด <Okay. S 1> อีอันนี้ลาอันนี้เขาเอินวันลาปันหลอดลาเข็ยนพายอันนี้กุ้งเขาเอื่อนกุ้งกุ้งใส่พาย Nè. Giơ xinh nha. Thầy chị mẹ Ừ.